รักโดนพรากจากหัวใจ แสนสุดอาลัยใจเฝ้าทวิน คิดถึงแก้มนวลที่เคยได้กลิ่น หอมวนยวนใจ ยังจำได้เสมอ ให้หวนครวญหา พร่ำเพ้ออาวรณ์ถึงเธอ ทุกครั้งที่ยังหายใจ ลักษณวงศ์ทรงบุญญาฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ แม้ยากเย็นสักเพียงไหน จะขอตามไปให้ได้พบเจอ
ลักษณวงศ์ ลักษณวงศ์ ดันด้นตามหาความรัก ลักษณวงศ์
จะขอสัญญาต่อฟ้าดิน ข้าจะไปตามหัวใจข้าคืนจะกี่ที่วาราตรีจะยับยืน ผีสางยงยักษ์หน้าคนทันเขาไม่เคยหวั่นพลันพรึง จะรบล้างผลาญมันให้ดับดิน ให้สิ้นไป ใครที่ขโมยความรักของข้าไป ลักษณวงศ์ทรงบุญญาฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ แม้ยากเย็นสักเพียงไหน จะขอตามไปให้ได้พบเจอ
ถูกป่าบังตาไฟราคาบังใจ เคยมั่นสัญญารักชั่วฟ้าดินสลาย ต้องผิดวาจา น้องลักษณวงศ์
กลับกลับไม่กลับ กลับเถอะ
เท่านี้ก็น่าจะพอ
สุวรรณภา ข้าไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม สุวรรณภา สุวรรณ
ท่านทำอะไรของท่านอะ
ข้าขอโทษพอดีข้าลืมตัวไปอะเออว่าแต่เจ้าเป็นยังไงบ้างเจ็บตรงไหนหรือเปล่ากินอะไรมาหรือยังฮะ เออ ข้าได้ยินมาว่าเจ้าไปเจอเรื่องหนักๆมาเฮ้ยข้าก็เป็นห่วงแต่ไม่ต้องห่วงนะหลังจากนี้ข้าจะดูแลเจ้าให้ดีเลยไปไปกินอะไรอร่อยกัน
นี่นี่ปล่อยเราเดี๋ยวนี้นะ ท่านเป็นใครอ่ะแล้วหยุดถือวิสาสะแตะเนื้อต้องตัวเราสักทีเราไม่รู้จักท่าน เราไม่มีอะไรจะพูดกับท่านเราขอตัว
เฮ้ยเดี๋ยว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  เจ้าจะไปไหนเหรอ
เราจะรีบกลับไปหาลูก
เราไม่ให้เจ้าไป
โอ้โอ้หัวหม่อมฉันว่าอย่าเลยดีกว่าพระเจ้าค่ะ
เงียบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสุวรรณภา
ปล่อยแล้วนะ ท่านจะมาขวางเราไว้ทำไมเราไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรต่อกันอย่ามายุ่งกับเราเลยนะอย่าทำร้ายเราเลยนะเราขอตัว
เดี๋ยวก่อน ข้าไม่ได้มาเพื่อทำร้ายเจ้า ที่ข้ามาเพราะข้าคิดถึงเจ้าแล้วก็เป็นห่วงเจ้าต่างหาก ยิ่งข้ารู้ว่าเจ้าไปเจอเรื่องหนักๆมาข้ายิ่งจะปล่อยเจ้าไปไม่ได้ เจ้าไม่ต้องกลับไปหาใครแล้วนะแล้วก็ลืมอดีตให้หมด ต่อไปเนี่ยมาอยู่กับข้าข้าจะดูแลเจ้าให้ดีที่สุดเลย
ท่านพูดบ้าอะไรของท่าน เราจะไปอยู่กับท่านได้ยังไง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุวรรณภา ได้โปรดเถอะนะ ให้ข้าได้มีโอกาสได้ดูแลเจ้าเถอะข้าเป็นห่วงเจ้าจริงๆ ข้าก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ข้าจะมีโอกาสได้เจอเจ้าอีกไหม
มันก็เรื่องของท่านไม่ได้เป็นธุระกงการอะไรของเราที่ต้องเจอกัน ปล่อยเราไปเถอะเราต้องรีบกลับไปหาลูกจริงๆเราขอตัว
องค์หนึ่งหัวพระเจ้าค่ะ
โอ๊ย
เราจะกลับไม่ทันสองยามแล้วพระเจ้าค่ะ
ไม่ปล่อยเราใช่ไหม ไม่ปล่อยใช่ไหม
จะข้าข้าวันลำบาก งั้นก็ช่วยไม่ได้แล้วไปขอโทษนะ
ไปเราเดี๋ยวนี้นะ ไป ไม่ได้นะไป
ทีนี้
ไปเราหนี
ออกไป
ปล่อยเราเดี๋ยวนี้นะไป ไปก็ได้เลย ปล่อย ปล่อยเราบอกให้ปล่อยไง
ไป รีบนักไม่ใช่หรือไง
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยทีช่วยด้วย
มามามา
ปล่อย ปล่อยแล้วนะปล่อย
นิ่งๆเถอะนะ
องค์เหนือหัวพระเจ้าค่ะ ทรงจะทำแบบนี้จริงๆหรือพระเจ้าค่ะ
พาขึ้นมาขนาดนี้คงไม่จริงมั้ง
เอ่อพวกข้าพระองค์หมายถึงทรงทำแบบนี้ไม่ดีนะพระเจ้าค่ะ พระเจ้าค่ะ
ท่านจะพาเราไปไหน ปล่อยเราไปเถอะนะเราต้องรีบไปหาลูกลูกเราไม่สบายปล่อย ปล่อย
เที่ยวกลางเที่ยวโง่ขึ้นมาเร็ว
พระเจ้าค่ะ พระเจ้าค่ะ
ปล่อย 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 ปล่อยเรา ปล่อยเราเดี๋ยวนี้นะ เจ้าเลงเจ้าเลงข้าฝากผ้าผืนนี้ไปให้ลูกของข้าด้วย ลูกของข้าชื่อว่าลักษณวงศ์ นี่บอกว่าเราไม่ได้ทิ้งเขานะ
นี่
ปล่อยปล่อยเรานะ
เสด็จแม่เสด็จแม่อยู่ที่ไหนพระเจ้าค่ะ เสด็จแม่ เสด็จแม่อยู่ที่ไหน เสด็จแม่ อยู่ไหนพระเจ้าค่ะ เสด็จแม่อยู่ไหนพระเจ้าค่ะ เสด็จแม่อยู่แถวนี้หรือเปล่าลูกกลัวเหลือเกินลูกทำอะไรผิดไปให้อภัยลูกเถิด ไม่ได้เสด็จแม่เป็นไรลูกจะอยู่กับใคร
เจ้ากู กอง ร้องเรียกตะโกนหา พระมารดาจรดล ไปหน ไหน ยิ่งเรียกเรียกก็ยิ่งเงียบสงัดไป แสงอุทัยมืดมืดเข้าหมอก มัวพระสุรเสียงสำเนียงสนั่นแก้ว ลูกตื่นแล้วมาเถิดแม่ทูล ห่วง แม่ไปไหนให้ลูกอยู่แต่ตัว ลูกเกรงกลัวเสือสิง มันวิ่ง มา
ปล่อยปล่อยแล้วนะรู้เราไม่สบายปล่อยเราไปเถอะนี่เธอจะปิดตาเราไว้ทำไมปล่อย ปล่อย ปล่อย ปล่อยอยู่นี่ท่านจะปิดตาเราไว้ทำไม ปล่อย นี่ปล่อยเลย
โอ้เอ้ย
ลูกเราไม่สบายปล่อย
ร้องพูดได้แล้ว
ปล่อยเรา ปล่อย ติด ที่นี่ที่ไหนอะแล้วท่านเป็นใครกันแน่ท่านจับเรามาทำไม
ที่นี่เมืองข้าเองแหละ
เมืองข้า
ใช่ ข้าเป็นกษัตริย์ มองอะไรฮะ หลงรักข้าเลยเหรอ
ไม่มีทาง ท่านเป็นกษัตริย์แล้วท่านจะมายุ่งกับเราทำไม รู้จักก็ไม่รู้จัก นี่ ท่านปล่อยเราไปเถอะนะนะ
ข้าก็บอกแล้วไงว่าข้าอยากดูแล ถึงเจ้าอยากจะกลับ เจ้าก็กลับไม่ถูกหรอก ไปพักผ่อนก่อนเหนื่อยมามากแล้วไป
นี่ท่านจะพาเราไปไหนอะ ปล่อยเราเดี๋ยวนี้
เจ้าพักที่ตำหนักนี้ไปก่อนนะ ข้ายังไม่อยากให้ใครรู้การมาของเจ้าในตอนนี้เดี๋ยวข้าจะไปนอนกับเจ้าเขี้ยวกลางเขี้ยวงุ้ง อืม เอาน่ะ ข้ายังคิดไม่ออกว่าจะบอกคนอื่นยังไง มุติมุตา ข้าฝากดูแลสุวรรณภาด้วยนะ ข้าไว้ใจพวกเจ้า อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครโดยเฉพาะ กันที่มา
เพคะ นี่ท่าน ท่าน
ข้าชื่อว่าวิรุณมาศ
ท่านวิรุณมาศ พาเรากลับไปเถอะนะเราเป็นห่วงลูก ท่านทำแบบนี้เราไม่มีความสุขเลยเราเหมือนตายทั้งเป็น ถ้าท่านเป็นห่วงเรา ท่านพาเรากลับไปหาลูกเถอะเราขอร้อง นะ
นี่เรื่องลูกเจ้าไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวข้าจะให้เจ้าเขี้ยวกลางเขี้ยวงงคอยไปดูว่าลูกเจ้าสบายดีไหมการเป็นอยู่เป็นยังไงบ้าง นะส่วนตัวเจ้า ก็พักผ่อนที่นี่ให้สบายใจเถอะข้าเองก็ขอร้องเช่นกัน
แต่ว่าท่าน
ข้ารู้นะว่าเจ้าคงหลับไม่ลงแน่ ไว้พรุ่งนี้พบกันใหม่
เสด็จแม่ ไม่ได้ฝันหรอกเหรอ ไม่ว่ายังไงชีวิตต้องดำเนินต่อไป ไม่มีใครก็ยังมีตัวเอง สู้สิเข้มแข็งสิลักษณวงศ์
ลูกแม่
ตื่นแล้วหรือเจ้าคะ เดี๋ยวมุตาไปเอาสำรับอาหารให้นะเจ้าคะ
ไม่ต้องไม่ต้อง เราไม่อยากกิน พวกเจ้าช่วยพาเราออกไปจากที่นี่เถอะนะ
ไม่ได้นะเจ้าคะ
ไม่ได้นะเจ้าคะ ท่านท้าววิรุมาทรงกำชับพวกเราไว้
ขืนท่านออกไปตอนนี้พวกเราตายแน่ๆเลยเจ้าค่ะอย่าออกไปเลยนะเจ้าค่ะ
พวกเจ้าฟังเรานะ เราถูกจับตัวมาที่นี่ ลูกของเรากำลังตัวคนเดียวไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไง หัวอกคนเป็นแม่ จะให้เราอยู่ที่นี่ได้ยังไง พระเจ้าพระเจ้า นะช่วยพาฉันออกไปจากที่นี่เถอะนะ นะ
แต่
พาเราออกไปเราอะไรพาเราออก
นี่เจ้าเป็นใครอ่ะกล้าดียังไงเข้าไปตำหนักนี้ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ดีเลยเราก็ไม่อยากอยู่เจ้าช่วยพาเราออกไปหน่อยสินะ
เดี๋ยวนะ นี่ คิดว่าบุกเข้ามาแล้วจะออกไปง่ายๆงั้นเหรอ เจ้าต้องโทษหนักแน่ รอให้องค์เหนือหัวมาเห็นเจ้าสิก่อนเถอะ
หยุดนะกันที่มา
เออเสด็จมาพอดีเลยไหมคะ จับนางเนี้ยไปลงอาญาเลยไหมคะ
ปล่อยนางเดี๋ยวนี้
โอ๊ย อะไรกัน ทำไม นางนี่เป็นใครอ่ะ
ออกไปคุยข้างนอก มุติมุตาดูแลตัวนำพาด้วย
เพคะ
สุดท้ายคำทำนายของท่านก็เป็นจริงจนได้ ข้าระนับถือความแม่นของท่านจริงๆ
หม่อมฉันไม่ยอมแล้วเพคะ อยู่ดีๆจะเอาผู้หญิงเล่ร่อนที่ไหนก็ไม่รู้เข้ามาในพระราชวังขนาดนี้ได้ยังไงกัน
เขี้ยวกลางเขี้ยวงง ท่านอามาสั่งให้ช่วยกันคอยเฝ้าป้องกันแต่ทำไมกลับกลายเป็นพากันลงเหวซะอย่างนั้น
ขอประทานอภัยขอรับ
ขอโทษคงไม่พอหรอกอย่างพวกเจ้าต้องโดนโทษอาญาโทษฐานตามพระทัยองค์เหนือหัวไม่ลืมหูลืมตาถ้าองค์เหนือหัวเป็นอะไรขึ้นมาแล้วก็
พอได้แล้ว สรุปว่าเมืองนี้เป็นเมืองของใครกัน ฮะ เราจะทำอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของเรา แล้วเจ้ากันที่มา อย่าไปหาเรื่องสุวรรณภัยเข้าใจไหม
งั้นเราคงทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ โหนาสกัน ดูได้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นช่วงไหนเวลาใด เราจะได้รับมือได้ทัน
ข้ารู้แค่นี้จริงๆ
งั้นเราคงทำได้แต่ฝึกปลือกองกำลัง เพื่อเตรียมรับมือกับศึกภายภาคหน้าสินะ ไม่เป็นไร ข้าพร้อมรบอยู่แล้ว
เราไม่ประมาทจะดีกว่านะขอรับ
พวกท่านหารืออะไรกัน ไร้สาระจริงๆทำเหมือนว่าเราเป็นคนปกติไปได้ ต้องให้ข้าย้ำไหม ว่าพวกเราเป็นยักษ์ ใครจะกล้าทำศึกกับยักษ์อย่างเรา เอาเป็นว่า ให้การต้อนรับสุวรรณภาเขาดีๆก็แล้วกัน เข้าใจไหม
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
กันที่มา นั่นเจ้าร้องไห้เหรอ
เอ่อเปล่าเจ้าค่ะ
ดีเพราะลูกของแม่จะต้องไม่เป็นพวกขี้แพ้ เรื่องแค่นี้ไม่ทำให้ลูกของแม่ยอมแพ้ได้ง่ายๆหรอกใช่ไหม
เออ แม่ ครั้งนี้ลูกขอยอมแพ้ได้ไหม ลูกเจ็บ ยังไงองค์เหนือหัวก็ไม่มีวันรักลูก ลูกอยากพอแล้ว ลูกขอย้ายไปอยู่กับท่านลุงที่เมืองอื่นได้ไหมเจ้าคะ
ไม่ ฟังนะ ไปเอาท้าววิรุณมาศมาเป็นสามีให้ได้ เพราะแม่อยากได้ลูกเขยเป็นมหากษัตริย์ ได้ยินไหม แม่ถามว่าได้ยินไหม
ได้ได้ยินเจ้าค่ะ
เยี่ยมมาก อ๋อ แล้วเย็นนี้ก็ไม่ต้องกินข้าวเย็นนะเพราะลูกดูอ้วนขึ้นแล้ว เพราะอย่างนี้ท้าววิรุณมาศถึงไม่สนพระทัยสักที ปรับปรุงตัวเองซะ
เจ้าค่ะ
ถูกป่าบังตาไฟราคาบังใจ